ค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะก็จะไปวัดนะคะเพื่อนๆค่ะเส้นทางไปวัดไก่เตี้ยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูนะคะบรรยากาศ สองข้างทางนะคะวันนี้ถนนใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> โอ้ย นะคะนักเลงพอนะคะเพื่อนๆค่ะขึ้นถนนใหญ่เลย นี่ดอกหญ้านะคะเพื่อนๆค่ะ สองข้างทาง เดี๋ยว แว่น แว่น แว่นตามัน โดนเหงื่อแล้วมันแบบไอ้นี่นะคะ ก็ เริ่มสายแล้วผู้คนชักเริ่มออกกันจอแจแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ขนาดเป็นวันหยุดนะคะเป็นวันหยุดแต่ว่าคนเขาก็เนาะ มีออกไปไหนกันไหนกัน มา ก็ต้องค่อยๆไปนะคะเราไม่รีบ เราแบบไม่รีบนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ปั่นเลาะไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศไปเรื่อยๆ ก็พอเข้าแบบชุมชนก็ไม่มีธรรมชาติให้ดูแล้วนะคะเดี๋ยว ก็ไปที่วัดกัน ไปที่วัดกันเลยแล้วกัน ก็ไม่รู้ว่าเมย์มาผิดเส้นทางหรือเปล่านะเนี่ย แต่ป้ายมันติดอยู่นะคะ <laughs> ครั้งนี้ ชอบเลาะผิดเส้นทางนะคะ ป้ายมันติดอยู่ว่าทางมาวัดสามโคกก็เห็นวัดวัดหนึ่งแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าวัดอะไร อ่ะ น่าจะใช่นะคะ เห็นวัดแล้ว ไปทางเข้าศาลาด้านหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยว ดูก่อนนะคะ จะเลาะไปดูอีกทางหนึ่ง <laughs> ฟากนี้มีดอกไม้นะคะมีดอกไม้สวยๆ ก็พอดีมีรถจอดขวางทางที่ทำให้เราไม่เห็นแบบ ทางของอีกฝั่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเมย์ <laughs> ข้ามไปเลย ก็ถึงหน้าวัดแล้วนะคะเพื่อนค่ะ ถึงหน้าวัดแล้วนี่นะคะ วัดไก่เตี้ยนะคะเพื่อนค่ะ รู้สึกว่าเป็นวัดวัดไก่เตี้ยนี่นะคะที่ ไป ทำสวดร้อยวันบ้านพ่อเอ่อบ้านเมย์นะคะตอนพ่อเสียนะคะที่บ้านที่ปทุมเนี่ย แล้วก็ ท่านเจ้าอาวาสท่านได้ให้ พระนะคะ สวยเลยนะคะหลวงพ่อเพชรกับเมย์องค์หนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะเอาไว้บูชานะคะ ก็มีบ่อบัวนะคะแต่ก็รกนะคะเพื่อนๆค่ะช่วงนี้ฝนตกนะคะ ก็รกไปหมดนะคะทั้งทุกที่นะคะเพื่อนๆค่ะต้องทำใจนะคะฝนชุกนะคะช่วงนี้ ไป ไปดูไป หน้าท่ากันนะคะไหนๆมาแล้ว อู้หูน้องควายนะคะ น้องควายที่เขาไถ่ชีวิตกันมานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีอู้สี่ห้าตัวหกเจ็ดตัวแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะวัดนี้นะคะ ว้าวเพราะว่ามีลูกน้อยสองตัวเลยนะคะ ก็มีไม่ได้มานานหลายนะวัวก็มีนะคะ อยู่ด้านนู้นน้องวัวนู้น <laughs> ผูกไว้ด้านนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีงานขาวดำหรือเปล่านะคะ ค่ะด้านนี้โอ้ยเริ่มสดชื่นเลยนะคะพอเข้าวัดมาก็เริ่มสดชื่นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ในวัดเนาะก็ช่วงนี้ฝนตกชุกนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะเพื่อนๆค่ะ ครั้งนะคะเมย์มาครั้งแรกนะคะเมย์มาไหว้ครั้งแรกแบบโอ้โหแบบว่าขนลุกนะคะขนลุก ก็บรรยากาศนะคะนี่นะคะวัดไก่เตี้ยนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเมย์จะจอดรถ <laughs> จอดรถตรงไหนด้านหน้าตรงนี้แล้วกันนะคะ แอบก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ จอดรถแอบก่อนนะคะ ก็แฉะเละไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเดินเลาะด้านหน้านี่ก่อนด้านในก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเมย์จะพาไปลงคลิปกันที่ชายแม่น้ำนะคะ วัดแถวนี้ก็เป็นวัดสร้างโดยชาวมอญแบบเหมือนกันหมดเลยนะคะเพราะวัดที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนใหญ่ก็ชาวมอญที่อพยพหนีทัพมาจากพม่าเนาะก็มาโดยทางเรือก็ได้มาสร้างกันไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ มีมากมายหลายวัดเลยนะคะ ที่ในจังหวัดปทุมธานีนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่เขาก็ขุดทำท่อระบายน้ำฝังท่อระบายน้ำใหม่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกชุกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาไหว้พระขอพรกันนะคะเพื่อนๆค่ะ วัดไก่เตี้ยนะคะ ริมแม่น้ำกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปริมแม่น้ำกัน ถนนก็แฉะเละนะคะ ดีนะคะรองเท้าเมย์เป็นเมย์ซื้อเหมือนเป็นมันเป็นยางนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำเยอะเลยนะคะเพื่อนๆค่ะช่วงนี้นะคะวังปลาหน้าวัดไก่เตี้ยนะคะเพื่อนๆค่ะสามโคกปทุมธานีนะคะ ช่วงนี้น้ำเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ตลิ่งนะคะก็ยาวทอดยาวถึงตรงนู้นเลยนะคะ บรรยากาศ เมย์ว่าจะหิ้วเอากระเป๋ากับ กระติกน้ำไปด้วย อืมเอากระเป๋าไปอย่างเดียว เพราะว่าสตังค์นะคะกระติกน้ำคงไม่เอาไป ว้าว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 วันนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าวัดแถวนี้เป็นวัดปิดนะคะไม่ได้แบบเปิดเป็นท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆค่ะมันก็จะเงียบนะคะ จะเงียบ นอกจากว่าเอาไว้ประกอบศาสนกิจนะคะ ของโอ้ยเมย์ ไว้ทำไมซูมไว้นะคะเมื่อกี้โทษทีนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้เวียนหัวกันหรือเปล่า <laughs> เมย์ซูมไว้เมื่อกี้นี่นะคะ ก็บรรยากาศริมแม่น้ำนะคะเพื่อนๆค่ะถึงแม้ว่าจะสายแล้วนะคะแต่บรรยากาศแบบ สดชื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ริมแม่น้ำยามเช้า ก็ไม่เช้าแล้วนะคะเมย์ปั่นมาถึงตรงนี้ก็นานพอสมควร ระยะทางเป็นสิบกิโลเลยนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ ขากลับสงสัยกลับบ้านสงสัยปวด ปวดน่อง เพราะว่าหลายวันแล้วนะคะไม่ได้ไม่ได้ปั่นหลายวันแล้วเพราะโอ้โหอากาศแบบ ฝนตกนะคะเพื่อนๆดูนะคะเนี่ยน้ำขังแบบ น้ำขังเต็มเลยอ่ะ ก็สดชื่นยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็นี่ก็ปอดไหลกันมาเป็นไอ้นี่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ พามาเลาะชมบรรยากาศนะคะธรรมชาตินะคะริมแม่น้ำยามเช้านะคะ กับเมย์นะคะพระอาทิตย์ก็ขึ้นสูงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ หน้าท่านะคะ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กล่าวขอบพระคุณล่วงหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ